สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ สเปคนี้พี่ชอบกับ TWZ และวันนี้นะครับเราก็มีมือถือ TWZ อีกรุ่นหนึ่งนะฮะมานำเสนอเลย เจ้าตัวนี้ใช้ชื่อรุ่นว่า Mu 9 ครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะเรามาดูในส่วนของกล่องของเจ้า Mu 9 กันเลยดีกว่า กล่องก็ Mu 9 นะครับ เรียกได้ว่ามีเส้นสายสวยงามนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์เขาชัดๆเลยก็คือตัวเลข 9 นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีชื่อรุ่นอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้อ่านว่า Mu นะ MU Mu นะฮะ Mu 9 นั่นเองรวมไปถึงนะครับด้านข้างต่างๆนะครับ ก็จะมีในส่วนของช่องทางการติดต่อของเราอยู่แล้วนะครับ twz.co.th นะครับ และก็ด้านหลังนะฮะบอกถึงสเปคต่างๆนะครับ รวมถึงบริษัทที่ผลิตนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับสัญลักษณ์ตัวนี้นะฮะ Google License นะครับ ซึ่งเป็นมือถือที่ได้รับ License นะครับจาก Google นั่นเอง การเปิดกล่องนะฮะของเจ้า TWZ Mu 9 นะครับ เป็นแบบสไลด์ด้านข้างอย่างนี้นะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าเปิดง่ายมากๆนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ ถ้าเอาตัวที่ถาดรองเครื่องตัวนี้ออกไปก่อนนะครับ เราก็จะพบว่าด้านในนะฮะ เรียกได้ว่ามีอุปกรณ์ครบเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น USB นะครับ มี Small Talk นะครับ รวมไปถึง Adapter Charge นะครับ และยังไม่พอนะฮะ ด้านในเรายังมีในส่วนของที่เป็นนะครับ คู่มือนะฮะ คู่มือตัวนี้มีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ มาอยู่ตรงนี้ มีใบรับประกันนะครับ และยังมีในส่วนของที่เป็นฟิล์มนะฮะ มาให้ด้วย ตัวนี้นะครับมีในส่วนของเป็นเคสนะฮะ เป็นเคสใสแบบ soft case นั่นเองนะครับ ตัวนี้เรียกได้ว่ามาครบแน่นอนนะครับ ซื้อไปใช้งานแล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆ ให้ครบเช่นเดียวกัน เรามาดูในส่วนของฝาหลังนะครับ ตัวนี้จะมีสติ๊กเกอร์ตาคุดนะครับชัดเจน ซึ่งผ่านการรับรองจากกสทช เรียบร้อยแล้วนะครับ มีในส่วนของ IMEI ซีรีส์เครื่องนะครับ ที่จะบ่งบอกว่าซีรีส์ของเครื่องตัวนี้เป็น IMEI อะไรนะครับ เราสามารถแกะฝาหลังนะครับ ได้ที่ในมุมของล่างซ้ายของตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะฮะ เมื่อแกะออกมาแล้วนะครับ เราจะเห็นเลยนะฮะตัวนี้นะครับแบตเตอรี่นะครับเป็นแบบที่เป็น built-in มาแล้วนะครับ ไม่สามารถถอดแบตเตอรี่ออกไปได้นะครับ TWZ Mu 9 นะครับ สามารถรองรับ 2 ซิมการ์ดนะครับ ตัวซิมนะครับเป็นสัญญาณ 4G ทั้ง 2 ซิมเลย ตัวนี้นะครับมีช่องใส่ Memory Card นะครับ เป็นแบบ Micro SD นะครับ มีวอยรับประกันของ TWZ ชัดเจนนะครับ เจ้า TWZ Mu 9 ของเรานะครับ มีด้วยกัน 2 สีนั่นเองนะครับ สีอยู่ตรงหน้าเราแล้วนะครับ ตัวนี้นะฮะเรียกว่าสี Ocean Blue มีการไล่เฉดสีนะครับ สีน้ำเงินแล้วก็มาที่สีฟ้า เรียกได้ว่าเหมือนน้ำทะเลนะครับ สวยงามมากๆ และด้านข้างตัวนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นสี Dark Purple คือมีการไล่เฉดสีนะครับของสีดำมาม่วงนะครับ สีสวยเช่นเดียวกัน เมื่อมีแสงตกกระทบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมุมมองไหนนะครับ เฉดสีของมันทำให้เครื่องตัวนี้สวยงามมากๆเลยครับสำหรับเจ้า TWZ Mu 9 นะครับ เรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคากับสเปคที่ให้มานะครับ เรียกได้ว่าราคาย่อมเยาสเปคจัดเต็ม ตัวนี้นะครับให้แรมมาถึง3 GB ROM 32 GB สามารถเพิ่มหน่วยความจำเป็น Micro SD card ได้ถึง 64 GB เลยนะครับ ส่วนเจ้าหน้าจอของเจ้า TWZ Mu 9 มีขนาดกว้างถึง 6.53 นิ้ว เป็นแบบ HD IPS ให้ความคมชัดนะฮะทุกมุมมองไม่ว่าจะอยู่ในมุมมองไหนนะครับ ก็สามารถทำให้เราเห็นชัด รวมไปถึงนะครับสีสันที่ออกมานะครับเรียกได้ว่าทำให้หน้าจอนั้นสวยงาม สีสันจัดจ้านนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าน่าใช้จริงๆ TWZ Mu 9 นะครับ มีตัวประมวลผล CPU Octa Core 8 แกน 2.3 GHz รันอยู่บน Android 9.0 มี Google License นะฮะที่สามารถดาวน์โหลดแอปต่างๆนะครับจาก Google ผ่าน Play Store ไม่ว่าจะเป็นโซเชียลต่างๆ Facebook Line Instagram นะครับหรือจะสามารถ Search Engine นะครับผ่าน Google Search ได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือจะใช้ระบบปฏิบัติการนำทางนะครับ Google Map อะไรต่างๆ ได้ สามารถดาวน์โหลดแอปธนาคารต่างๆ มาใช้งานได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปกรุงเทพ แอปกรุงศรี แอป KBank นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับยังดาวน์โหลดในส่วนของที่เป็นแอปกรุงไทย แอปเป๋าตังนะครับที่มาใช้โครงการต่างๆ ที่รัฐบาลออกมาได้อีกด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับใช้ไปนะครับถ้าเกิดมีการอัปเดตนะครับผ่านระบบของ Google นะครับก็สามารถอัปเดตได้เช่นเดียวกัน ตัวกล้องของเจ้า TWZ Mu 9 นี้นะครับอย่างที่เห็นด้านหลังนะครับมีถึง 2 เลนส์ด้วยกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเลนส์ตัวแรกนั้น 13 ล้านเมกะพิกเซล และตัวที่2นะครับ 0.3 ล้านเมกะพิกเซล ให้มิติในการถ่ายรูปได้ดียิ่งขึ้นนะครับ มีในส่วนของแฟลชนะครับอยู่ด้านข้าง และกล้องหน้านะครับตัวนี้ก็ให้มาที่ 5 ล้านพิกเซลนะครับที่สามารถถ่ายรูปเซลฟี่ได้สวยงามเช่นเดียวกัน ระบบความปลอดภัยของเจ้า TWZ Mu 9 นั้นนะครับ มีให้มาถึง 2 แบบด้วยกันเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการสแกนนิ้วนะครับ หรือจะเป็นการสแกนใบหน้า ป้องกันบุคคลภายนอกมาใช้โทรศัพท์ของเรานั่นเอง TWZ Mu 9 นะครับ ให้แบตเตอรี่มาถึง 3,700 มิลลิแอมเรียกว่าสามารถใช้งานนะครับแอปพื้นฐานหรือแอปโซเชียลต่างๆ ได้ตลอดทั้งวันเลยนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ TWZ Mu9 นะครับสามารถสั่งซื้อผ่านตัวแทนจำหน่ายของเราได้ทั่วประเทศเลยนะครับ หรือจะผ่านช่องทางออนไลน์ของทาง TWZ ที่จะขึ้นให้ดูนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามข่าวสารจากทาง TWZ Smartphone ไปด้วยนะครับ คลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ